นะคะ อีกไอเดียหนึ่งในการเลี้ยงหมูในนม ถ้าแม่หมูจ่อยแล้ว เฮาก็ใช้สูตรนี้นะคะ คือแบ่งคอกเนาะ ปกติเนี่ยมันจะเป็นคอกใหญ่ เฮาก็แบ่งคอกเลยค่ะ แบ่งคอกแล้วก็ให้ลูกกินอาหารอยู่นี่นะคะ คือลูกเพิ่นจะได้กินทั้งนมแม่ แล้วก็ได้กินทั้งอาหารนะคะ เพิ่นก็จะใหญ่เร็วเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาให้กินเฉพาะนมแม่ เมื่อแม่เพิ่นเริ่มจ่อยเริ่มลงโตแล้ว น้ำนมก็จะเบิดนะคะ ลูกหมูเฮาอาจจะบ่อ้วน บ่ได้สเปคตามที่พ่อค้าต้องการ เดี๋ยวเฮาจะบ่ได้ขายนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเฮาใช้สูตรนี้นะคะ คือพ่อลาวแบ่งคอกไว้ ให้ลูกหมูเขามากินอาหารอยู่นี่เนาะ นี่ก็เป็นการซ่อยพยุงแม่หมูนำนะคะ บ่ให้แม่หมูโทรมแฮงนะคะ ลูกหมูเฮาก็จะได้จับขายนะคะ ในรุ่นนี้ก็คอกนี้ได้บ่ครบทุกโตนะคะ แต่ว่าก็ถือว่ามีโตได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะมาคัดเอานะคะ ตัวใดบ่ฮอดก็รอบหน้ามาคัดใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะคะ สำหรับผู้เลี้ยงหมูป่าหมูดำ ลองเอาไอเดียนี้ไปใช้เบิ่งค่ะ แบ่งคอกออกจั่งซี้เลยนะคะ เห็นชัดเจนบ่คะ เห็นชัดเจนบ่คะ ค่ะ คือลูกก็จะได้กินอาหารนำเนาะ แม่ก็ได้กินนำค่ะเนี่ย สุดยอดไอเดียเลยนะคะ คือถ้าคอกใดเอาไปปรับใช้แบบนี้นะ รับรองลูกหมูได้ขายกันทุกคนเลยค่ะ บางคนนั่นหมูคลอดลูกมา แม่น้ำนมเบิดก่อน ลูกหมูก็บ่อ้วน ก็บ่ได้ขายง่ายนะคะ ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งเด้อค่ะทุกคน ในคลิปนี้แม่น้องแก้มก็เอามาฝากมาต้อนถึงไอเดียการเลี้ยงลูกหมูเมื่อแม่หมูลงโตแล้ว เลี้ยงจั่งใดให้อ้วนนะคะ เอาสูตรนี้นะคะ ไปปรับใช้เนาะ สวัสดีค่ะ